สวัสดีครับคุณลูกค้า ต่อไปนี้เนี่ยจะเป็นการสอนขั้นตอนในการขว้างบูมเมอแรงนะครับ การขว้างบูมเมอแรงครับคือการ จับอย่างนี้นะครับใช้2นิ้วนะครับจับแล้วก็ โยกให้มันไปอยู่ด้านท้ายนะครับ อย่างนี้นะครับ จับให้มันหลวมๆนะครับให้พอสามารถแกว่งอย่างนี้ได้นะครับ แล้วเวลาขว้างออกไปอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับปาไปข้างหน้าครับเหมือนลูกดอกนะครับ ปาออกไป นะครับ อย่าขว้างขั้นตอนที่สำคัญคืออย่าพลิกข้อมือนะครับ อย่างนี้ ไปช่วยบูมเมอแรงไม่เอานะครับด้วยความรู้สึกของทุกๆคนในการขว้างครั้งแรกของบูมเมอแรง จะคิดว่า พลิกข้อมือเพื่อให้บูมเมอแรงมันล่อนได้จริงๆไม่ใช่นะครับ ต้องปา ไปด้วยองศา 90 ถึง 45 นะครับ บูมเมอแรงจะล่อนได้ด้วยองศานี้เท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แนวนอนนะครับต้องเป็นแนวตั้งหรือเอียงเล็กน้อยนะครับ ลองดูอีกทีนะครับ ดูดีๆนะครับ ดูอีกทีนะครับผม ครับบูมเมอแรง มันจะบินออกไปตรงๆนะครับ แล้วก็เขาจะพลิกของเขาเองเราไม่ต้องไปช่วย นอนนะครับเพราะถ้าช่วยนอนปุ๊บเนี่ยบูมเมอแรงเขาจะบินอย่างนี้นะครับแล้วเขาจะหักตามองศาของเขาก็คือหักขึ้น ปกติถ้าเราแนวตั้งมันจะเลี้ยวนะครับ แต่ถ้าแนวนอนปุ๊บบูมเมอแรงจะเชิดขึ้นนะครับเพราะเขาจะเลี้ยวขึ้นนะครับฉะนั้นเวลาขว้างที่ถูกเราต้องขว้าง ไปตรงๆอย่างนี้นะครับแนวตั้งหรือเอียงเล็กน้อยนะครับ แล้วแต่ความถนัดครับต้องไปลองปรับดูว่าชอบแบบไหนนะครับ มันจะมีความต่างอยู่นะครับแล้วก็ ครั้งแรกที่ได้รับบูมเมอแรงไปนะครับ ควรจะ ยกปีก3ปีกขึ้นก่อนนะครับ ลองเทสดูก่อนนะครับแต่ไม่ต้องยกเยอะนะครับยกพอประมาณนะครับแล้วปล่อยนะครับ ส่วนเทคนิคเพิ่มเติมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะส่งเพิ่มเติมให้อีกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับขอบคุณครับผม